สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ที่เป็นรุ่นลอยองค์นะคะ ก็จะมีทั้งพระศิวลีค่ะ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้จะเป็นรุ่นปี 2561 นะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหนุมานนะคะหนุมานรุ่นเสาห้านะคะนิรันตราย แล้วก็จะมีกุมารเพชรค่ะกุมารเพชรหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ นะคะ แล้วก็ พระเชียงแสนนะคะ เป็นพระเชียงแสนลังกาเนื้อเงินนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นรุ่นลอยองค์นะคะของทางร้านที่มีตอนนี้นะคะ อย่าง องค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นหนุมานค่ะหนุมาน รุ่นนิรันตรายนะคะ เนี่ยค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หากินว่องไว บูชาหนุมานได้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นหนุมานนะคะ รุ่นนิรันตรายของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ นี่นะคะเสกในวันเสาร์ห้านะคะ อันนี้ ก็จะมี run number ค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาดูท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ถ้าเป็นรอยองค์ก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะมี ปั๊มด้านหลังนะคะ ว่าวัดหูช้างค่ะ นี่นะคะ มี run number ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อนวะเช่นเดียวกันนะคะ สวยเข้มขลังค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องนะคะ กล่องของ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่นะคะ ส่วนกล่องของหนุมานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีลอยองค์ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ นี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ สวยงดงามค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ แล้วก็มี run number ตอนนี้เหลือ2องค์นะคะ ตอนนี้ทางร้านเหลือ2องค์เท่านั้นค่ะ พระศิวลีเนื้อทองทิพย์ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องของพระศิวลีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีพระศิวลีนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้องาแกะค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้องานะคะ ที่เป็นแดงๆแบบนี้เพราะว่าหลวงพ่อตี๋ท่านแช่ในน้ำชานะคะ ที่ท่านฉันนะคะ อันนี้จานตรงใต้ฐานนะคะ ของพระศิวลีค่ะ รอยจานอักขระชัดเจนนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ มีแค่องค์เดียวนะคะ เก่ามากค่ะ องค์นี้สวยงาม แล้วก็จะมีเสือกระปังหาดำนะคะ นี่ก็จะเป็นของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ก็เหลือแค่องค์เดียวเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะที่เป็นรูปลอยองค์ก็จะมีประมาณนี้นะคะอ๋อแล้วก็จะมีกุมารนะคะกุมารเพชรของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ อันนี้เป็นรุ่นล่าสุด ก็จะปั๊มว่าอตีนะคะ ด้านหลัง กุมารเพชรหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ช่วยหากินเก่งมากค่ะองค์นี้ องค์เล็กนะคะ มีอุดผงนะคะ ใต้ฐาน เนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ องค์นี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกล่องของกุมารค่ะ นี่นะคะ ท่านใดที่ มองหาวัตถุมงคลที่เป็นรูปลอยองค์นะคะ แบบนี้สามารถเลี่ยมได้นะคะ เลี่ยมขึ้นคอได้เลย เพราะว่าจะเป็นองค์ไม่ใหญ่มากนะคะ สวยงามทุกองค์ค่ะ รับประกันแท้ 100% นะคะ ไม่ผ่านการใช้งานค่ะ นี่นะคะ สวยเดิมๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาสอบถามได้ค่ะ ที่ร้านเจ๊โมบางกรวย เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% นะคะ นี้ เบอร์โทรศัพท์ 096-970-9842 ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ